พี่ช่างลูกตาลกำลังแต่งหัวใจที่ก้นของน้องคอกี้อยู่นะ ใครอยากได้หัวใจที่ก้นน้องคอกี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับติดต่อได้เลยร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ 0866404443 อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดนะครับ เป็นยังไงนะครับ
นิ่งๆ หน่อยลูกเอ้ย เห็นใจกันหน่อย ค่ำแล้ว
น่ารักไหมก้นหัวใจของน้องคอกี้นะครับพี่ช่างลูกตาลกำลังตัดแต่งขนนะครับด้วยกรรไกรทั้งตัวให้กับน้องคอกี้นะครับใครสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนใช้ก้นหัวใจของพันธุ์คอกี้แบบนี้นะครับ ติดต่อได้เลยครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะ มีบริการ